สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PLODNEE อีกครั้งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีข่าวสารเงินเยียวยาจะมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็หลังจากที่ก้าวไกลนะครับเริ่มติดต่อหลายพรรคนะครับเพื่อตั้งรัฐบาลให้สำเร็จโดยเร็วนะครับแต่ทางก้าวไกลก็ได้ดำเนินการเรื่องนโยบายที่ประกาศไว้นะครับแบบว่ายังไม่ได้รองรับจากกกตนะครับก็เริ่มทำงานกันไปบ้างแล้วนะครับและล่าสุดก็ได้มีการกำหนดตัวบุคคลนะครับที่จะมาขับเคลื่อนนโยบายต่างๆของพรรคหนึ่งในนโยบายที่โดนใจประชาชนอีกโครงการนะครับก็คือนโยบายสวัสดิการถ้วนหน้านะครับตั้งแต่เกิดจนตายหรือรัฐสวัสดิการนะครับสำหรับกลุ่มเปราะบางโดยเฉพาะนะครับก็คือนโยบายบำนาญ สามพัน บาทสำหรับผู้สูงอายุทุกคนนโยบายเด็กแรกเกิดนะครับเพิ่มเงินเด็กเป็น หนึ่งพันสองร้อย บาทแล้วก็นโยบายเบี้ยคนพิการ สามพัน บาทแบบถ้วนหน้านะครับ โดยทางพรรคก้าวไกลก็ได้กำหนดตัวบุคคลที่จะมาขับเคลื่อนและเคาะจ่ายเงินสำหรับโครงการนี้แล้วนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดกันนะครับว่าใครจะมาเป็นคนจัดการในนโยบายเหล่านี้แล้วก็จะได้เงินกันตอนไหนกันบ้างนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับหากท่านชอบคลิปนี้หรือคิดว่าคลิปมีประโยชน์นะครับก็ช่วยฝากท่านผู้ชมนะครับกดไลค์ให้ถึงเจ็ดร้อยไลค์ด้วยนะครับท่านอื่นก็จะได้รับชมคลิปของเราด้วยนะครับรับชมคลิปแล้วมีความคิดเห็นกันอย่างไรเห็นด้วยกับเรื่องนี้หรือไม่นะครับก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันไว้ได้เลยนะครับก็ใกล้จะเป็นจริงเข้ามาทุกขณะแล้วนะครับสำหรับนโยบายสวัสดิการประชาชนสำหรับผู้สูงอายุสำหรับผู้ปกครองของเด็กนะครับหรือแม้แต่ผู้พิการก็รอคอยกันมานานหลายปีนะครับก็ใกล้จะสำเร็จเป็นจริงแล้วนะครับก็ใกล้จะได้เงินกันจริงๆเสียทีและล่าสุดทางพรรคก้าวไกลนะครับก็ได้ประกาศแล้วนะครับจะดำเนินการทันทีหลังจากตั้งรัฐบาลสำเร็จนะครับโดยประกาศว่าจะแจกเงินผู้สูงอายุคนละ สามพัน บาทนะครับจะยกเลิกแบบขั้นบันไดนะครับแล้วก็จะเพิ่มเงินเด็กเป็น หนึ่งพันสองร้อย บาทผู้พิการก็จะปรับให้เป็น สามพัน บาทด้วยนะครับก็เป็นข่าวจากหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจนะครับกับว่าที่รัฐมนตรีคลังเกี่ยวกับนโยบายสวัสดิการประชาชนนะครับ เปิดวิสัยทัศน์สิริกัญญาตันสกุลว่าที่รัฐมนตรีคลังหญิงคนแรกของไทยนะครับก็เปิดแนวคิดวิสัยทัศน์สิริกัญญาตันสกุลนะครับว่าที่รัฐมนตรีหญิงคนแรกของไทยที่พิธานะครับจองเก้าอี้รัฐมนตรีคลังให้เร่งจัดสรรงบประมาณสวัสดิการใหม่แทนบัตรสวัสดิการนะครับกางแผนเพิ่มรายได้ หกจุดห้า แสนล้านบาทเร่งนโยบายเร่งด่วนนะครับที่มาการขึ้นค่าแรง สี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อวันนะครับ โดยสิริกัญญานะครับกล่าวว่าพรรคก้าวไกลมีเป้าหมายด้านเศรษฐกิจในการสร้างเศรษฐกิจไทยให้เติบโตแบบเป็นธรรมคือมีทั้งแบบเติบโตทางเศรษฐกิจแต่ก็มีการกระจายดอกผลของการเติบโตอย่างเป็นธรรมด้วยนะครับ โดยจะแก้ปัญหาบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับด้วยสวัสดิการถ้วนหน้านะครับ โดยสวัสดิการถ้วนหน้าจะเป็นการให้ความช่วยเหลือนะครับของคนในแต่ละช่วงวัยนะครับตั้งแต่เกิดทำงานสูงวัยจนถึงเสียชีวิตนะครับเช่นการให้ของขวัญเด็กแรกเกิด สามพัน บาท ซึ่งแม่เด็กนะครับสามารถเลือกได้เองนะครับส่วนสวัสดิการเด็กแรกเกิดถึงหกขวบก็จะได้รับเงินจากภาครัฐ หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อเดือนนะครับส่วนแม่ที่ลาคลอดก็จะได้หกเดือนนะครับจะได้เงินช่วยเหลือจากกองทุนประกันสังคม ห้าพัน บาทต่อเดือนนะครับโดยจะผลักดันแรงงานนอกระบบเข้าระบบประกันสังคมนะครับส่วนใครที่ไม่สามารถจ่ายประกันสังคมได้รัฐก็จัดเตรียมงบประมาณไว้ส่วนหนึ่งไว้สนับสนุนให้ทุกคนเข้าสู่ประกันสังคมแบบถ้วนหน้านะครับซึ่งส่วนนี้รัฐต้องใช้เงินประมาณ สามถึงสี่ หมื่นล้านบาทแต่ก็สามารถสร้างความคุ้มครองทางสังคมได้นะครับ ส่วนเบี้ยผู้สูงอายุนะครับจะเป็น สามพัน บาทเท่ากันทุกคนนะครับแทนที่การให้แบบขั้นบันไดนะครับส่วนผู้สูงอายุคนที่ป่วยติดบ้านติดเตียงนะครับก็จะได้รับค่าดูแล เก้าพัน บาทต่อเดือนนะครับรวมทั้งค่าทำศพถ้วนหน้านะครับโดยจะจัดสรรเงินค่าช่วยเหลือการจัดงานศพนะครับ หนึ่งหมื่น บาทจากระบบประกันสังคมแบบถ้วนหน้านะครับที่รัฐบาลจะร่วมสมทบให้กับประชาชนทุกคนนะครับโดยนโยบายรัฐสวัสดิการนะครับก็ดูแลกลุ่มเปราะบางโดยเฉพาะนะครับสามกลุ่มนะครับก็มีสำหรับผู้สูงอายุนะครับรับเงิน สามพัน บาทเด็กเล็กรับ หนึ่งพันสองร้อย บาทผู้พิการก็รับ สามพัน บาทนะครับก็เริ่มที่นโยบายสำหรับเด็กนะครับก็มีสำคัญสำคัญอยู่สองข้อนะครับดังนี้นะครับข้อหนึ่งก็คือ ของขวัญเด็กแรกเกิดนะครับจำนวน สามพัน บาทนะครับโดยจะเป็นการแจกคูปองให้พ่อแม่เด็กแรกเกิดนะครับก็มูลค่า สามพัน บาทเพื่อนำไปซื้อสิ่งของที่จำเป็นสำหรับการพัฒนาเด็กนะครับ ข้อสองนะครับเงินเด็กเล็กเดือนละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ โดยจะเพิ่มและขยายเงินอุดหนุนครอบครัวที่มีเด็กเล็ก ศูนย์ถึงหก ปีมาเป็นเงินเด็กเล็กเดือนละ หนึ่งพันสองร้อย บาทโดยให้ทุกคนแบบถ้วนหน้าไม่ตกหล่นนะครับซึ่งจะต่างจากเดิมนะครับที่รัฐจัดสรรให้เพียงเดือนละหกร้อย บาทต่อคนสำหรับคนที่เข้าเกณฑ์และลงทะเบียนเข้ามาเท่านั้นนะครับซึ่งท่านใดที่รับเงินเด็กอยู่หกร้อย บาทก็คงจะทราบดีนะครับว่าเงินหกร้อยที่ได้รับอยู่นะครับในปัจจุบันนะครับไม่พอกินพอใช้แน่นอนนะครับซึ่งถ้าปรับเป็น หนึ่งพันสองร้อย บาทก็จะดีมากเลยทีเดียวนะครับและต่อไปนะครับเงินบำนาญ สามพัน บาทสำหรับผู้สูงอายุนะครับแล้วก็เตรียมยกเลิกแบบขั้นบันไดที่เคยรับอยู่ หกร้อยถึงหนึ่งพัน บาทนะครับ โดยเงินเดือนผู้สูงวัยนะครับจะได้ สามพัน บาทและก็สร้างระบบดูแลผู้ป่วยติดเตียงนะครับ โดยจะเป็นการเพิ่มเงินให้ผู้สูงวัยเป็นอัตราเดียวแบบถ้วนหน้านะครับทุกเดือนนะครับเดือนละ สามพัน บาทนะครับภายใน สี่ ปี หรือจะได้รับ สามพัน บาทในอีกประมาณปี สองห้าเจ็ดศูนย์ นะครับถ้านับจากนี้ไปเพื่อให้ผู้สูงอายุมีรายได้เพียงพอต่อการดำรงชีพนะครับมีความมั่นคงทางการเงินเพิ่มขึ้นนะครับจากเดิมที่รัฐจัดสรรเบี้ยยังชีพสำหรับผู้สูงวัยแบบขั้นบันไดตามช่วงอายุซึ่งก็รับอยู่ตั้งแต่ หกร้อย ถึง หนึ่งพัน บาทนะครับก็จะยกเลิกไปเลยนะครับแบบขั้นบันไดนะครับและก็จะสร้างระบบดูแลผู้ป่วยติดเตียงนะครับก็จะให้เงินงบประมาณอยู่ที่คนละ เก้าพัน บาทต่อเดือนนะครับ แล้วก็ค่าทำศพทั่วหน้า หนึ่งหมื่น บาทนะครับก็จะจัดสรรเงินช่วยเหลือค่าทำศพ หนึ่งหมื่น บาทนะครับจากระบบประกันสังคมทั่วหน้านะครับที่รัฐก็จะร่วมสมทบให้กับประชาชนทุกคนนะครับและกลุ่มเปราะบางอีกหนึ่งกลุ่มที่จะไม่พูดถึงเลยก็ไม่ได้นะครับก็คือของผู้พิการนะครับก็จะมีการเพิ่มเบี้ยยังชีพคนพิการเช่นเดียวกันนะครับเป็น สามพัน บาทแบบถ้วนหน้าทุกคนนะครับ โดยปัจจุบันนะครับคนพิการก็จะได้รับเบี้ยยังชีพนะครับคนพิการอยู่ที่ แปดร้อย ถึง หนึ่งพัน บาทต่อเดือนนะครับโดยคนพิการที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีก็จะได้รับ หนึ่งพัน บาทนะครับจากเดิมก็จะได้รับ แปดร้อย บาทต่อเดือนรัฐเริ่มจ่ายตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลา สองห้าหกสาม เป็นต้นมานะครับแล้วก็คนพิการที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปจะได้รับเบี้ยคนพิการ แปดร้อย บาทต่อเดือนอันนี้เขาก็จะยกเลิกเลยนะครับก็จะมาแจกเป็นคนละ สามพัน บาทเท่ากันทุกคนนะครับก็ดีเหมือนกันนะครับก็จะได้ลดความเหลื่อมล้ำนะครับก็สำหรับนโยบายสวัสดิการกลุ่มเปราะบางของก้าวไกลนะครับหากตั้งรัฐบาลสำเร็จนโยบายเหล่านี้ก็จะถูกทำเป็นกฎหมายอย่างแน่นอนนะครับซึ่งก็จะเป็นสวัสดิการสำหรับคนไทยทุกคนนะครับจะไม่แบ่งแยกตามอายุนะครับและหากสำเร็จผู้สูงอายุจะได้เงินเดือนละ สามพัน บาทอย่างแน่นอนนะครับในส่วนของเด็กก็จะได้รับ หนึ่งพันสองร้อย บาทถ้วนหน้าและเงินของผู้พิการนะครับก็จะมีการปรับให้เป็น สามพัน บาทเช่นเดียวกันนะครับ นี่ก็เป็นข่าวสารสาระดีๆที่นำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นทางช่องทาง YouTube Channel PLODNEE นะครับทางแฟนเพจแชร์ข่าวสวัสดิการนะครับแล้วก็ทาง ติ๊กต็อก นะครับ PLODNEE ยังไงก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ